ตอบคอมเมนต์เอื้อยเพิ่นเนาะผัวข่อยคิดได้คือเจ้าก็ดีเด้เนาะว่าซั่นนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อสำหรับคอมเมนต์เด้อครับเด้อ สำหรับผมนี่ผมคิดว่าเรื่องผัวผัวเมียเมียนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก สถาบันครอบครัวนี่ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นสิ่งที่ มันเป็นพื้นฐานของชีวิต นะถ้าผัวกับเมีย บ่มีปัญหาอีหยังกันมันมันเป็นเรื่องปกติที่ผัวเมียมันมันมีอยู่แล้ว ผิดกันทะเลาะกัน มันเป็นเรื่องปกติแต่มันเป็นพื้นฐานของชีวิตอยู่แล้ว แต่ความเข้าใจกันลึกๆรายละเอียดของผัวของเมียลึกๆนี่มันหลายกว่านั้น มันจะบ่คือกันตอนที่เฮาแต่งตอนที่คบกันได้ไหมจีบกันได้ไหมอีหยังมันกะ คราวเดียวมันกะมันมันกะเศร้าเครียดเศร้าหยังให้กัน แต่พอแต่งงานกันไปปุ๊บนี่แม่นแท้ช่วงมีลูกน้อยนี่ สำคัญนี่นี่แหละคือเป็นช่วงที่ฟางเส้นสุดท้ายได้หลายคนนี่ได้ปากันย้อนลูกน้อยเลยล่ะ เออมันสิมีอันใดอันนึงหั่นล่ะเอาผมก็จักสิบอกว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮานี่กว่าสิประคับประคองชีวิตผัวเมียมาได้บ่แม่นธรรมดาเด้ หลายคนบอกว่าการแต่งงานคือการประสบความสำเร็จมันบ่แม่น หมู่เจ้าคิดผิด การแต่งงานนี่ มันคือ ทางที่ไปบ่สวรรค์กับนรกล่ะครับพี่น้องอันใดอันนึงนี่ล่ะว่าต่อไป มันบ่แม่นการประสบความสำเร็จหลังจากแต่งงานกันไปแล้วพุ่นหมู่เจ้าสิหาเลี้ยงกันจังไดหมู่เจ้าสิประคับประคองชีวิตกันเจ้าไปแบบใด เออมันบ่แม่นว่ามันสิมีตั้งแต่ความสุขความสุขความสุขอย่างเดียวมันบ่แม่น มันสิมีหลายอันกว่านั้นแม่นแท้เอากันตอนที่บ่มีเงินคือพวกผมนี่โว้ยอยากสิบอกอยู่ครับพี่น้องกว่าสิประคับประคองชีวิตผัวเมียกันมาได้ปานนี้ คันมันบ่ฮักกันอีหลีมันสิธรรมดาติ นะมันบ่เข้าใจกันอีหลีอยู่กันบ่ได้เด้อสิบอกให้เด้อเรื่องผัวผัวเมียเมียนี่ เงินคำนี่แฮ่งสำคัญคักแล้ว อืมผมสิบอกให้เลยเพราะฉะนั้นผัวกับเมียกันนี่ต้องมีความเข้าใจกันประคับประคองความคิดประคับประคองความรู้สึกกันให้มากที่สุดมันบ่แม่นตอนที่มักกันเป็นสาวเป็นบ่าวเด้พอแต่สองคนมาอยู่ร่วมกันแล้วมันสิเออพ่อแม่กับทั้งสองกำสองฝ่ายได้บัดที่ต้องรับผิดชอบทั้งสองทางสองทาง เออคนสิผิดกันย้อนเรื่องครอบครัวกันเยอะเรื่องเงินเรื่องทองนี่สำคัญมาก เรื่องเงินเรื่องทองเอ้ยแล้วคันแต่งงานกันใหม่นี่สำคัญอีหลีคือเรื่องที่แบบความสุขที่ที่เขาจะได้รับมันจะบ่เต็มที่ถ้าเริ่มมีลูกมีหยังมาแล้วนี่อันนี้คือบอกเลยนี่ละเริ่มสิละหองละแหงกันจังซี่ชีวิตครอบครัว น่าจะมันจะมีเรื่องกันบ่อย นะแล้วที่สำคัญนี่ถ้าสิประคับประคองกันมาได้คือ ต่างฝ่ายต่างถอยในสิ่งที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่มัก ผมคือกันอันใดเมียบ่มักผมก็บ่เฮ็ด อันใดที่ผมบอกว่าผมบ่มักเมียผมก็บ่เฮ็ดต่างฝ่ายต่างบ่เฮ็ดในสิ่งที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่ชอบ เออ นะเฮาสิบ่เฮาสิบ่เฮ็ดให้เขาแบบเออคันเขาบอกเทื่อนึงแล้วว่าบ่มักเรื่องแบบนี้เฮาสิบ่เฮ็ดได้บ่มันแกล้งกันแกล้งกันไปแกล้งกันมาผิดกันอีหลีก็มีผัวกับเมีย นะครับมันเป็นเรื่องที่ผมบอกเลย ละเอียดผัวกับเมียนี่ เออบ่ซั่นอยู่กันบ่ได้ดอกผมสิบอกให้ นะครับมันต้องเข้าใจซึ่งกันและกันแม่นแท้คันมีลูกแล้วนี่โอ้ยสิบอกให้เด้อ บ่แม่นธรรมดากว่าลูกสิใหญ่กว่าสินั่นสินี่แม่นแท้หาเลี้ยงกันคันบ่มีเงินมีคำแฮงยาก เออผู้ใดสิคิดว่าแต่งงานแล้วมันสิเป็นสวรรค์อย่างเดียวหั่นโอ้ยอยากสิบอกอยู่แต่งงานว่าประสบความสำเร็จนั่นอยากสิบอกอยู่มันบ่แม่นหมู่เจ้าคิดผิด เออหลังจากแต่งงานไปพุ่นมันสิเป็นสวรรค์หรือมันสิเป็นนรกเบิ่งเอาบาดที่นี่เบิ่งกันไป หลายคนก็บ่รอด ผู้ลางคนแห่งจนว่าอยู่นำกันจนเฒ่าก็ยังได้ปากันเลยมีนะมันธรรมดาเด้เพราะฉะนั้นเรื่องราวแบบนี้นี่มันเป็นเรื่องที่ละเอียดนะครับเพราะนั้นต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับเด้ออันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ